สวัสดีครับ แล้ววันนี้ก็มาพบกับผมซันนะครับในช่อง MOOMEOWWOOF วันนี้เรามาอยู่กับเกม Teamfight Tactics ของเวอร์ชัน PC ซึ่งเอามาลงใน mobile นั่นเอง ซึ่งมันสามารถเจอกันได้เนาะในคลิปที่แล้วผมได้พูดถึงการเติมผ่าน PC ต้องอธิบายว่ามันแยกระหว่างการเติมเข้า PC แล้วก็เติมเข้าในเวอร์ชัน mobile นะครับ ส่วนของ mobile ก็จะใช้ใน mobile ส่วนใน PC ก็ใช้ของ PC นะครับ แล้วก็วิธีการเติมง่ายๆ มีแค่นี้ครับ เพียงแค่เราดูชื่อบนซ้ายของเรานะครับ มันจะเขียนชื่อเราอยู่แล้วก็ tag name เนาะให้ต่อมาให้เราจำเลขตัวนั้นเอาไว้แล้วก็จำชื่อของเราไว้นะครับ ต่อมาให้เข้ามาที่หน้าเว็บ Pay to Win แบบนี้นะครับผม ต่อมานะครับกดเข้าสู่ระบบที่ด้านบนขวานะครับ ให้กดเข้าสู่ระบบด้วยอะไรก็ได้ที่เราได้สมัครไว้กับทางเว็บนะครับ ต่อมา ให้เรากดมาที่หน้าแรกครับ ทำการเติมเครดิตให้เรียบร้อย หรือใครที่อยากตัดบัตรก็สามารถตัดบัตรได้ ไม่มีปัญหาครับ หรืออยากตัดเครดิตก็ตัดเครดิตเพื่อความสะดวกสบาย อันนี้แล้วแต่ แต่ละคนชอบแบบไหนนะครับ ต่อมาให้เราคลิกมาที่TFT Mobile Teamfight Tactics พอกดเข้ามาเสร็จปุ๊บ ก็จะมีแพ็คให้เราเลือกต่างๆ มากมายเนาะเราก็เลือกแล้วเราก็ดูว่าเราชอบแบบไหน ต่อมาให้เรากรอก Riot ID ที่ผมให้ทุกคนจำเอาไว้เนาะทางบนซ้ายก็คือชื่อแล้วก็ Tag Name ของเรานั่นเอง ของผมที่เห็นก็คือเป็น ช่องของผมอ๋อชื่อช่องของผม moomeowwoof ตามด้วย Tag Name อันนี้จะเป็นตัวเลขนะครับ Tag Name ที่เป็นต่อเลยของผมคือ 9763ผมจะลองซื้อเนาะ ซื้อด้วยเครดิตแบบนี้ เป็นอันเสร็จเรียบร้อยครับ ต่อมาก็รอให้เงินเข้าแค่นี้เลยครับ การเติมง่ายๆจากกับ Pay to Win เนาะเอาละครับ แล้วนี่ก็เงินก็จะเข้าแบบนี้เลยครับ แล้วก็สามารถเอามาจับจ่ายใช้สอยอย่างที่เราต้องการได้เนาะก็สำหรับวันนี้ผมต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับ ยังไงมีอะไรสอบถามสามารถพิมพ์ได้ที่ใต้คอมเมนต์แล้วก็อย่าลืมมาเติมกันที่ Pay to Win Top Up นะครับ ผมได้ทิ้งลิงก์ไว้ที่ใต้ description สามารถกดได้ด้วยเพื่อความสะดวกสบายเนาะแล้วยังไงวันนี้ผมก็ต้องขอตัวลาไปก่อนนะครับสำหรับวันนี้บ๊ายบายครับ